น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋า ฉายเดี่ยวอีกแล้วค่ะ มื้อนี้น้องปอถ้าได้ตื่นนี่ค่ะ ได้แล้วจ้าพี่น้องจ๋า ขนมจีนตีนไก่ น้ำยาตีนไก่นะคะ วันนี้เนาะค่ะเนาะ ขนมจีนตีนไก่ค่ะพี่น้องจ๋า ฮ้อนๆ สดโกโก้ฮ้อนๆ นำกันเลยค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้บ่มีหยังมากมายเนาะค่ะเนาะ กินผู้เดียวเนาะค่ะเนาะ น้องปอยังบ่ทันตื่น ตีนไก่หลายๆ เปื่อยๆ ค่ะ มาค่ะ มาลงมือกินนำกันเลยค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับขนมจีนถาดใหญ่ถาดยักษ์มื้อนี้เนาะค่ะ ผักของเฮาก็มีบักแตง ผักสะระแหน่ ใบบักกอก ผักสลัด ผักกาดหินค่ะพี่น้องจ๋า พริกหวานสามสีเหลืองแดงเขียวค่ะพี่น้องจ๋า พร้อมเสิร์ฟพร้อมกินกันเลยจ้า มาค่ะ ลงมือกินนำกันเลยจ้า สำหรับขนมจีนน้ำยาตีนไก่กินผู้เดียวเด้อค่ะมื้อนี้พี่น้อง โอ้ย ตีนไก่เปื่อยดีดีพี่น้องจ๋า สดโกโก้เลยละ กรอบดีกว่าแกงพี่น้อง แซ่บพี่น้อง กินผู้เดียวเด้อมื้อ น้องปอทันตื่น ผักสะระแหน่พี่น้องจ๋า แม่น้องวุ้นบ่มักเอาผักลงใส่นำน้ำยาเด้พี่น้อง มักกินกับจังซี่อะ ผักสะระแหน่หอมหอม ซดน้ำพี่น้อง ผักหลายจักสิกินหยัง มาค่ะ พริกหวานบัดนี้ แซ่บอยู่เด้อค่ะ พริกหวานกินกับข้าวปุ้นก็แซ่บ เดี๋ยวจะกินให้ดู หวานมากเลยพี่น้อง กระดาษก็ไปใช้บุ แซ่บไหมพี่น้อง ผักสลัด แซ่บ ใบบักกอกก็มีพี่น้อง ซื้อมาไว้หลายผักจ้ะ เป็นคนมักกินผักเนาะ ไว้ให้กินกับป่นกับแจ่ว แซ่บ ตีนไก่พี่น้อง ซดน้ำ แซ่บพี่น้องจ้า สุดยอด พริกหวานแซ่บมากเลย สุดยอด ตีนไก่กับเปียดีดีพี่น้อง ห่อนเลยเหี่ยแตกเลยพี่น้องจ้ะ ขออนุญาต จัดการกับตีนไก่กันค่ะ เปรี้ยวดีครับ ตีนไก่เปียดีดีพี่น้อง สดค่ะ แน่นท้อง แซ่บ อ่อนซ่อนตีนไก่เปียดี เผ็ดอยู่ดิพี่น้องเผ็ดฮ้อนเหี่ยแตกละ แซ่บพี่น้องจ้า สุดยอด พริกหวานแซ่บมากเลย สุดยอด ตีนไก่กะเปื่อยดีดีพี่น้อง ฮ้อนเลย เหงื่อแตกเลยพี่น้องจ้า ขออนุญาตจัดการกับตีนไก่กันค่ะ เปื่อยดีครับ ตีนไก่เปื่อยดีดีพี่น้อง สุดค่ะ แน่นท้อง แซ่บ ออนซอนตีนไก่เปื่อยดี เผ็ดอยู่เด้พี่น้อง เผ็ดฮ้อนเหงื่อแตกละ โอ้ย อิ่มค่ะพี่น้องจ๋า บ่หมดดอก ก็เหลือนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ สำหรับขนมจีนน้ำยาตีนไก่ของแม่น้องวุ้นมื้อนี้ค่ะ เหลืออยู่นิดนึงเนาะค่ะเนาะ ดันบ่ได้ค่ะพี่น้องจ๋า ย้านท้องแตก แซ่บคักค่ะ สุดยอดเลยนะคะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้อิหยังมากมายค่ะ มื้อนี้ได้ขนมจีนน้ำยาตีนไก่มาสู่พี่สู่น้องกินค่ะพี่น้องค่ะ คันมักคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็คือเก่าค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ๊ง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  ที่สำคัญลืมบ่ได้ค่ะพี่น้องจ๋า กดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะพี่น้องจ๋า อย่าลืมแนะนำเมนูเข้ามาใต้คลิปกันได้เด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเลยจ้า แป๊บพี่น้องจ๋า บ๊ายบาย